สวัสดีครับ วันนี้ผม Athen จะมาสอนปรับค่ากำลังส่งของ Spender TC751 Hotel Plus นะครับ แล้วก็รุ่น Hotel ธรรมดาเนาะก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ขั้นตอนแรกกดฟังก์ชันนะครับ หากท่านต้องการแบตเตอรี่ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ท่านก็กดเลข 4 นะครับ กดฟังก์ชันเสร็จกดเลข 4 นะครับคำว่า PWR เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่า H กับ L นะครับ H ก็คือ High นะครับกำลังส่งสูง L ก็คือ Low กำลังส่งต่ำนะครับ หากท่านต้องการใช้กำลังส่งที่ต่ำเนาะ ตอนแรกมันจะเป็นกำลังส่งสูงมาก่อน ก็กดฟังก์ชันเข้าไปเนาะ เผื่อท่านใดอยากประหยัดแบตเตอรี่อย่างเงี้ย เวลาใช้งานระยะใกล้ๆเนี่ย1-200 เมตรเนี่ย ท่านก็ปรับเป็นกำลังส่ง low ก็ได้ เพราะว่ากำลังส่ง high เนี่ยใช้ประมาณ 2 กิโล 3 กิโลเนี่ยต้องใช้กำลังส่ง high เนาะ ในระยะ 1-200 เมตรส่วนใหญ่แล้วกำลังส่ง low อ่ะส่งถึงอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้ากำลังส่ง low ส่งไม่ถึงก็เพิ่มกำลังส่งก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ปรับเป็น step ไปเนาะ แล้วก็ยังเป็นการถนอมการรักษาเครื่องอีกนะครับว่าเครื่องเราเนี่ยภาคส่งจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ถ้าท่านตั้งถูกก็คือใต้เลข2เนี่ยมันจะเป็น L นะครับ เปลี่ยนเป็น L เนาะ อ่ะเรามาดูช่องอื่นกันบ้าง ช่องอื่นมันไม่เปลี่ยนให้นะ มันเปลี่ยนแต่ช่องที่เราเปลี่ยน อ่ะสมมุติเราเปลี่ยนช่อง 80 81 นะครับ สมมุติเราเปลี่ยนช่อง 81 ช่องนี้น่ะเปลี่ยนให้แต่ว่าช่อง 82 อาจจะไม่เปลี่ยนให้ก็ได้เนี่ย เห็นไหมช่อง 82 ไม่เปลี่ยนนะครับ ท่านต้องไปตั้งอีกรอบหนึ่ง แล้ววิธีตั้งปรับกำลังส่ง High เหมือนเดิมนะครับ ก็กดฟังก์ชันนะครับ กดฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ กดเลข 4 นะครับ เหมือนเดิมเลยเดี๋ยว แล้วก็เลื่อนเป็น H นะครับ เป็นกำลังส่ง High เหมือนเดิม แล้วก็กดฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับ วิทยุสื่อสารของท่านก็เป็นการปรับกำลังส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากท่านใดสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ